สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเต็นท์ สองเจ็ดศูนย์ นะครับจาก Coleman เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับ สี charcoal เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการกางไม่ได้ยากเลย เป็นเต็นท์ที่คนนิยมใช้เยอะที่สุด แล้วเป็นเต็นท์ที่กางง่ายมากๆ ไม่ได้ยากเลย เรามาดูการวิธีการกางก็แกะออกมานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ให้ก็จะเป็น inner flysheet แล้วก็เสาสมอ ข้อดีของตัวนี้เขามีค้อนแถมมาให้ทั้งหมดเลย ใช้งานไม่ต้องหาซื้ออะไรเพิ่มเติม หาซื้อแค่ ground sheet ก็พอที่ไม่มีแถมมาในชุดนะครับ เราจะวิธีการกางนะครับ เราจะกางตัว inner ก่อน เราก็จะกาง inner แล้วก็เราค่อยจะใส่ flysheet ที่หลัง วิธีการดูนะครับ ด้านหน้าด้านหลังสังเกตง่ายๆนะครับ ตัวของด้านหน้านะครับ ก็จะมีโลโก้ของ Coleman อยู่ลักษณะแบบนี้คือด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็จะไม่มีโลโก้นะครับผมหรือว่าสังเกตง่ายๆ มีโครงด้านหน้าเขาจะมีเชือกสีเหลืองอยู่นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นด้านหน้า เราขึงกางให้เป็นสี่มุมนะครับ แล้วก็ลงสมอหกตัวหลักนะครับ ที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นลักษณะสมอพลาสติกนะครับที่อยู่ในชุดก็ตอกทั้งหมดหกจุดก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นโครง แนะนำเต็นท์หลังนี้ค่อนข้างที่จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็แนะนำช่วยกันสองคนนะครับ ก็จะเป็นทิศทางที่ดีนะครับ ตัวในชุดของเขาก็จะมีค้อนแถมมาให้ ก็จะเป็นค้อนพลาสติกนะครับ สมอหลักจะเป็นสมอสีเหลืองหกจุดนะครับ สมอหลัก ส่วนเสาไฟเบอร์นะครับที่เขามีมาให้ก็จะมีทั้งหมดสามต้น ก็จะเป็นสีเทาสองต้น ส่วนสีเหลืองอีกหนึ่งต้น ส่วนสีเทาจะเป็นโครงสร้างหลักตัว X ส่วนสีเหลืองจะเป็นโครงสร้างด้านหน้าของ flysheet นั่นเอง ใช้สีเทาทำเป็นโครงสร้างของตัว X แล้วดันโครงขึ้น จังหวะนี้ผมแนะนำให้ทำสองท่าน เนื่องจากอาจจะเจอลมหวน อาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ ก็มาดูกันนะครับ วิธีการกางก็ปรับเสาให้เป็นแนวตรง แล้วก็สอดใส่ตามช่องได้เลยพยายามร้อยให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะสอดอตัวสลักด้านหลังก่อน แล้วก็ค่อยมาดันด้านหน้า ค่อยสอดเข้าไปให้ได้จังหวะก่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะดันโครงขึ้นพร้อมกัน จังหวะนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เราก็จะใส่สลักสวมเข้าไปลักษณะแบบนี้ รอจังหวะขึ้นโครงด้านหน้านะครับ เหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นโครง เราควรที่จะเปิดมุ้งไม่ให้เป็นสุญญากาศ และทำการขึ้นโครงด้วยกันสองข้างพร้อมกัน จังหวะด้านหน้านะครับ ก็ใส่สลักเหมือนกันเหมือนด้านหลังทั้งสองด้านได้เลยนะครับ ส่วนอีกเสาหนึ่งนะครับ เป็นเสาสีเหลืองจะเป็นโครงสร้างด้านหน้า เสาสีเหลืองจะมีสลักล็อกตรงจุดสีเหลืองด้านข้างของตัวเต็นท์นะครับ เสร็จเรียบร้อยจะมีตัวล็อกด้านหน้าด้านบน เราก็ทำการล็อกเป็นสายสีเหลืองล็อกโครงสร้างสีเหลืองนะครับ เราจะได้โครงสร้างประมาณนี้เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือเราก็แค่ใส่ flysheet นั่นเอง การใส่ flysheet นะครับ ก็สังเกตโลโก้ด้านหน้านะครับ ก็จะมีโลโก้อยู่ ด้านหลังก็จะเป็นซิปตรงกลาง เราก็จะขึ้น flysheet พร้อมกันด้วยกันสองคนนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ส่วนตัวใส่ flysheet เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาใส่จุดยางยืดที่เป็นขอเกี่ยวพลาสติกนะครับแต่ละจุดหกจุดให้ครบนะครับผม ครับผมส่วนตัวแผ่นเวลโคที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ทำการรวบได้เลยนะครับรวบสองเสาเข้าหากันแล้วเอาแผ่นเวลโครัดส่วนตัวด้านบนเอา flysheet มารัดตัวโครงสร้างสีเหลืองได้เลยทำเหมือนกันทุกจุดด้านหน้าและด้านหลังเห็นไหมครับการกางก็ไม่ได้ยากเลยกางค่อนข้างง่ายถึงทำไมถึงเป็นเต็นท์ยอดนิยมเดี๋ยวเรามาดูกันฟังก์ชันต่างๆด้านในมีค่อนข้างที่จะครบเลยทีเดียวครับผมก็มีช่องอำนวยความสะดวกสำหรับบางคนต้องการสอดสายไฟนะครับก็จะมีช่องซิปลักษณะประมาณแบบนี้นะครับก็เสียบสายไฟลอดเข้าไปด้านใน inner ได้นะครับส่วนด้านในโซนด้านบนนะครับก็สามารถเปิดม่านออกเพื่อระบายความร้อน ได้เช่นเดียวกันทั้งหมดสองด้านเลยนะครับค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็มีหูห้อยตะเกียง ส่วนความสูงนะครับก็ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามยืน center ตรงกลางได้ค่อนข้างที่จะสบายๆเลยพื้นที่ด้านในลักษณะการใช้ของ inner อยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบคูณสองเมตรเจ็ดสิบสามารถนอน สามถึงสี่ คนได้แบบสบายๆตัวด้านในของ inner นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นมุ้งนะครับค่อนข้างที่จะกว้างมีประตูทางออกด้านหน้าและด้านหลังสามารถปิดตัว flysheet ให้เพิ่มเป็นความส่วนตัวได้นะครับผม หรือเราจะต้องการเปิดรับลมเราก็สามารถเปิดตัวม่านออกได้ ก็จะรับลมได้ส่วน flysheet นะครับกันฝนได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรก็กันฝนบ้านเราได้แบบสะดวกสบายเลยครับ ส่วนด้านข้างของ สองเจ็ดศูนย์ นะครับก็จะมีช่องรับลมก็สามารถดึง flysheet ออกมาโดยทำการตอกสมอนะครับลมก็จะสามารถ flow เข้าไปด้านในทำให้ตัวเต็นท์มีอากาศเย็นมากขึ้น ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีประตูทางออกเหมือนเดียวกับด้านหน้านะครับสามารถเข้าได้ด้านหน้าและด้านหลังด้านหลังก็มีตัวมุ้งนะครับแล้วก็มีม่านปิดบังตานะครับเขาค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเช่นเดียวกัน ใครกำลังมองหาเต็นท์ครอบครัวดีๆสักหนึ่งหลังผมแนะนำเลยครับสองเจ็ดศูนย์ตัวนี้กางไม่ยากระบายอากาศดีแถมเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนได้ค่อนข้างที่จะสะดวก ลองดูกันนะครับ